หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ครับ พาดหัวข่าวตัวเบ้อเริ่มเลย พาดว่าฝ่ายค้านพ่ายทักษิณครับ ดูจะชัดนะครับ ฝ่ายค้าน พ่ายทักษิณ ปกติหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ก็จะไม่พาด หัวข่าวลักษณะเช่นนี้นะครับ ไม่ได้เชียร์มาทางพรรคเพื่อไทยสักเท่าไหร่ นี่คือกระแสตอบรับ จากสื่อมวลชนบางฉบับ การเจรจากันระหว่างประธานสภา กับทางผู้นำฝ่ายค้าน เรื่องให้ตัดชื่อบุคคลภายนอกคุณทักษิณชินวัตรออกจากญัตติ ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ผลปรากฏว่าทางฝ่ายค้านคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิคุณเท้งนะครับ หัวหน้าพรรคประชาชนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรยอม ถอนชื่อ คุณทักษิณออกจากญัตติ เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของการประชุมสภา ยังไม่ทันไรครับ ก็ถอยเสียแล้ว เป็นสาเหตุของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์กับขอประทานโทษได้พาดหัวข่าวว่า ฝ่ายค้านพ่ายทักษิณ ยังไม่ถึงยกแรกนะครับระฆังยังไม่ดังยังไม่ขึ้นเวที ก็พ่ายเสียแล้ว การเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจผมยืนยันว่าเป็นความงามของระบอบประชาธิปไตย ฝ่ายค้านถ้ามีหลักฐาน มีระยะเวลาที่เหมาะสมก็เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล คราวนี้พรรคฝ่ายค้านเห็นควรเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเพียงบุคคลเดียว เพียงบุคคลเดียวครับ แต่ก่อนบอกมีข่าวจะอภิปราย10 คนย่นลงมาเหลือคนเดียว คราวนี้เหลือเฉพาะประเด็นว่าจะอภิปรายกัน กี่ชั่วโมงกี่วัน ฝ่ายค้านขอมา30 ชั่วโมง ฝ่ายรัฐบาลก็ฟังหูไว้หู ฝ่ายวิปฝ่ายรัฐบาลทางประธานสภาวิปจากคณะรัฐมนตรีกับวิปฝ่ายค้านกับกำลังจะเจรจากันแต่ยังเจรจากันยังไม่สะเด็ดน้ำเลื่อนไปเจรจากันเป็นวันพุธ ครับก็มีเนื้อหาสาระมากก็เอาไปวันมาก1 วันนี่ มันน่าจะไม่เพียงพอ ให้สมศักดิ์ศรีกับเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เอาจะเพิ่มกี่ชั่วโมง เป็นเท่าไหร่ก็มาพูดมาจากันครับ ขอให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ผมก็อยากดูน้ำยาของทางพรรคฝ่ายค้านเหมือนกัน ฝ่ายค้านพ่ายทักษิณ ไม่สมจินตนาหมาย พล่านพ้นทุรนทุราย ตะเกียกตะกายคว้าลมลอย อยากดูสิว่าผู้นำฝ่ายค้านซึ่งถูกบังคับให้เป็น เหตุที่ใช้คำว่าถูกบังคับให้เป็นเพราะว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเดิม ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเดิม มีเหตุเป็นไป ในทางการเมืองถูกตัดสิทธิ์ในทางการเมืองคุณธนาธรลิ้มเจริญรัตน์ก็ถูกตัดสิทธิ์ในทางการเมือง คุณเท้งคุณณัฐพงศ์ขึ้นมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านโดยความจำเป็นโดยสถานการณ์บังคับ บุคลากรของฝ่ายค้านผมก็นับตัวได้ครับไม่กี่คนครับคุณรังสิมันต์โรมคุณสิริกัญญา คุณ วิโรจน์ลักขณาอดิศร และหลายต่อหลายคนคุณไอรัชนกหรือไม่มีไม่กี่คนครับในการที่จะอภิปรายจะเอาเวลาทำไมถึง30ชั่วโมงมากไปหรือเปล่า วันนี้มาพูดนะครับอยากให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจผลประโยชน์จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน ขอให้ทุกฝ่ายทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารท่านมาตามระบบระเบียบตามรัฐธรรมนูญ เป็นแคนดิเดตนายกเมื่อคุณเศรษฐาทวีสินมีอันเป็นไปในทางการเมืองคุณแพทองธารก็มา สู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญ คุณทักษิณชินวัตรก็ถูกรัฐประหาร ก่อการกบฏจากคุณสนธิบุญยกลินทำรัฐประหาร17 ปีลี้ภัยกลับมาผลพวงจากการรัฐประหารคุณทักษิณโดน ครับในเมื่อก้าวไม่พ้นคุณทักษิณคุณก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ คนที่กล่าวและต่อว่าทักษิณชินวัตรให้ไปถามคุณชวนหลีกภัยนะครับว่าเดี๋ยวนี้คุณชวนหลีกภัยมีสสอยู่ด้วยหรือเหลือสสอยู่กี่คน นั่นแหละครับประชาชนเป็นคนตัดสินว่าใครผิดใครถูกไม่ใช่เอาอารมณ์ของแต่ละคนมาตัดสินนะครับขอให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นไปตามระเบียบวาระและให้เนื้อหาสาระปรากฏ มีเนื้อหาสาระต่อพี่น้องประชาชนครับไม่ใช่เอาอารมณ์มาบำบัดความใคร่ทางการเมือง ให้ตนเองชนะค้าคานไปอย่างนี้ไม่มีประโยชน์อะไรครับ